มันมีราคาเท่าไหร่บ้างครับตอนนี้
ตอนนี้เลยของมันหมดครับมันเหลืออยู่แค่
เหรอ เหรอโอ้ยมีเพื่อนๆเม้นมาเยอะเลยอยากได้กันเยอะแยะไปหมด
ก็เหลืออยู่ประมาณตัวละสองพันครับสองพัน
ตัวตัวสองพันเหรออันนี้เท่าไหร่เนี่ยเขาเขาเขาจะเอาไปให้ลูกเรียน
ครับผม
สำคัญคือ
สองพัน
สองพันแล้วพวกเนี้ยซัมซุงอะไรพวกเนี้ย Acer
ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้าแล้วไอ้ตัวแดงๆข้างหน้าเนี่ย
ตัวนั้นอยู่สี่พันห้า
สี่พันห้าโอ้นี่สเปคสูงหน่อยนะ สี่พันห้าคือมันมันเรียนได้ใช่ไหมเนี่ยเด็กๆมันเอาเอาไปเรียนออนไลน์ได้ใช่ป่ะดูเน็ตดูอะไรได้เลย โอ้นี่ไอ้ตัวขาวเนี่ยลุง
ตัวนั้นอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ฮะพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทมันเชื่อมเน็ตได้ไหมเนี่ยเกาะ Wi-Fi ได้เหรอโอ้ตายแล้วหนึ่งพันห้าร้อยบาท Samsung นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะลุงโอ้ยคนนี้อ๋อนี่เสียบไฟอยู่นะก็คือว่าแบตมันไม่ค่อยอยู่แล้วเนาะต้องต้องเสียบไฟ
ครับแต่มันเปิดทั้งวัน
อ๋อ
ต้องเสียบไว้
พันห้านะลุงพันห้านะโอ้เป็น Windows อะไรเนี่ย
แปดครับ
แปดโอ้แปดก็เหลือแล้วโอ้พันห้าร้อยบาทนี่นะฮะอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะใครอยากเรียนเนาะมาดูได้นี่ไอตัวนี้แพงหน่อยนะสี่พันห้าสเปคสูงหน่อยพันห้า
เอา
โอ้โหเฮ้มีถ่านด้วยเดี๋ยวผมต้องเอาถ่านกลับไปบ้านหน่อยอันนี้แผงเท่าไหร่นะลุงห้าสิบบาทใช่ป่ะจำไม่ได้ละ
ตัวตัวนี้ราคามันขึ้นแล้วครับ
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้อยู่ที่หกสิบ
หกสิบนะเออไม่เป็นไรโอ้โหขึ้นสิบบาทตกใจหมดลุงบอกราคาขึ้นนึกว่าขึ้นเป็นแผงละร้อย
ไอ้นี่ปิดเลยใช่ไหม
เนี่ยเฮ้ยนี่พวกอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยพวกอะแดปเตอร์ป่ะเนี่ย
อ่าใช่ครับอะแดปเตอร์ครับตัวนั้นของใหม่
แต่ว่าของ Acer ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีนี่นะฮะมีอะแดปเตอร์ด้วยนะของใหม่โอ้โหนี่มันถ่านด้วยนี่มันไม่ใช่อะแดปเตอร์มันถ่านนี่เนาะ
มีทั้งฐานมีทั้ง
อืม
ไปถึงเสียบใช้ได้เลยนะ เพราะไอ้เน็ตมีแล้วเนาะ
อือหือ
เออ
เนี่ย
เงินนี้ใช้ได้ใช้ดีนะ
อะไรฮะ
บอกเงินใช้ได้ใช้
อ่านะทางออกเยอะแต่ทางเข้ามีวันเดียว <laughs> ทางเข้าเข้าวันละครั้งเดือนละครั้งแต่ออกนี้เดือนหนึ่งหลายครั้ง <laughs> นี่นะฮะ โอ้พันห้าร้อยบาทนี่สองพันเองนะฮะสองพันบาท นี่นะครับ Notebook นะฮะใครที่ร้านลุงแต่ก่อนเขาอยู่ตรงนี้ เนี่ยแต่ก่อนเขาอยู่ตรงนี้นะฮะมุมนี้ตอนนี้เขา เขาอะไรนะเขาเปลี่ยนมาอยู่แค่ตรงนี้เองใกล้ๆเนี่ย นะ ก็คือนิดเดียวเองไม่ได้ไกลอะไรมากนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกโซนอะไรก็ไม่รู้นะ ถามลุงดีกว่า ก็คือตรงนี้ฮะเป็นทางกลางเนี่ยโดมเนี่ยโดมใหญ่ๆเนี่ยตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ เข้ามาจากหน้าตลาดก็ตรงนี้ป้ายตลาดอยู่นี้ เนี่ยมีอะไรนะ เอ้ยมีป้ายร้านแว่นเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยหาให้เจอแล้วกันนะครับร้านแว่นตาตรงนี้นะ ร้านแว่นตาตรงนี้แล้วก็เดินทะลุมาตรงนี้เลยนะฮะเดินทะลุมาถึงเส้นกลางตรงนี้ นี่นะฮะตรงนี้ถนนเส้นกลางนะออกไปทางหลังเนี่ย นี่นะฮะ แล้วก็มีบูธ อ่าน้ำน้ำอะไรเนี่ยน้ำเอสอยู่ตรงนี้ นะฮะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยฮะ มาดูได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ยังมีอยู่นะมีมาเรื่อยๆนะ เนี่ยแกแกมีอันนี้ด้วยอะแดปเตอร์
อยู่นี่แล้ว ไปแล้ว
นี่อะแดปเตอร์ของใหม่
ตอนนี้มาใช้เงินก่อนนะ
ไม่แน่มีหัวหัวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เอามาทำเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะลุงแล้วแล้วถ้ามันคนละยี่ห้อมันใช้กันได้ไหมอะ ถ้าหัวมันเหมือนกัน
คนละยี่ห้อมันจะมีบางรุ่นที่ใช้กันได้แค่นั้นครับแต่ไม่ได้ใช้กันทุกรุ่น
วัตวัตแอมมันเท่ากันไหมอะ
วัตแอมวัตแอมมันเท่ากัน
ไอ้โวลต์โวลต์อ่ะโวลต์
โวลต์เท่ากันครับ
แล้วมันต่างกันที่ตรงไหนอะ
ต่างกันที่หัวครับ
เหรอ
รูมันนะครับ
เหรอแล้วแล้วแล้วของลุงไม่มีเหรอรูแบบเนี้ยคือไม่ไม่เน้นยี่ห้อ Acer ก็ได้เอาเป็นรูอย่างเงี้ย
คือหายากเลยครับ
รูอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
มันมีแต่ใหญ่กว่ามั่งอะไรมั่งใช่ไหม
ครับใช่ครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ๆมันจะรูเล็ก
ใช้ใช้ Acer เหมือนกันเหรอ
อ๋อ ใช้ Acer เหมือนกัน
นี่ก็ Acer เนี่ย
อะแดปเตอร์เสียแล้วหายากแล้วครับงานนี้
อันนี้ไปเอามาลูกกลับไปนอกไปอะไรกลับมามาให้สองปียังไม่ได้ใช้เลย
<laughs> อ๋อ อ๋อลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ดูหนังกันมันเลย <laughs>
อ่า ก็ทีวีเสียไง
ฮะดูกับคอมดีกว่านะ นี่นะฮะอันนี้สองพันเอง
ครับผม
สองพันอันนี้เท่าไหร่นะฮะ
สองพันห้า
สองพันห้าก็เปิดติดอันนี้ก็สองพันห้าเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนั้นอยู่ที่สี่พันห้า
ไอ้ตัวนี้นะ สี่พันห้าอันนี้ก็สี่พันห้าอันนี้อันนี้แบบสุดยอดเลยพันห้าเอง
ครับ
มันมันเข้าอินเทอร์เน็ตได้นะลุง
ได้ครับได้แต่ราคาแต่ละรอบมันจะไม่เท่ากันครับ
ราคาแต่รอบไม่เท่ากัน
ครับคือรอบนี้อ่ะพันห้า
แล้วแต่ที่ได้มา
ครับ
เนาะ เออ นี่นะฮะ มาดูที่ตลาดเลยนะ ลุงขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันนะล็อตล็อตที่แล้วก็หมดไปแล้วล็อตที่แล้วมีแต่คนถามหา แต่ว่าเนี่ยผมได้มาอัปเดตให้ดูนะฮะ เพราะว่านานๆมาที ก็ใครสนใจมาดูได้ ผมบอกไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปเลยนะ Notebook Samsung หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวนี้นะ
แต่ก็ล็อตนี้นะครับ
เฉพาะล็อตนี้นะ
ครับถ้าหมดล็อตนี้ล็อตใหม่ก็ราคาใหม่ครับ
อาจจะถูกกว่านี้ <laughs> ล็อตใหม่อาจจะสักพันสามนี่ดูสีชมพูนะฮะ
อาจจะถูกกว่านี้หรืออาจจะแพงกว่านี้
โอ้พันห้าเองนะฮะ อ่ะผมช่วยเปิด ไม่รู้นะ ใครได้ล็อตไหนผมก็ไม่รู้นะ แต่ราคาจริงๆมันไม่บวกลบมากกว่านี้หรอก
มันอยู่ประมาณพันห้าพันเก้าครับ
นะ
ครับ แล้วแต่ล็อต
โอ้สองพันก็คุ้มแล้ว เนี่ย จอเล็ก อันนี้มันเป็น netbook อะเนาะ
ใช่ครับ
netbook มันมันเป็นสเปคอะไรลุง พอจะบอกเลยไหม
เป็นอะตอมครับ
อะตอม
อะตอมแรมสองกิกกับฮาร์ดดิสก์ประมาณสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ
ครับ
โอ้ยได้เลยนะ
ครับ
คือผมว่าเอาไปดูเน็ตสบายละ ไปดูหนังดูอะไรพอละ ฟังเพลงนะ ฟัง YouTube ดู YouTube ได้เลย โอเค สนใจมาดูได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาถ่านหน่อยนะ สักสองแพ็คนะ ไปไปใส่จักรยานไม่ใช่เลย เนี่ยสองศูนย์สามสองเนี่ยสองแพ็คเออเคยปกติเคยซื้อลุงนะ ลุงบอก ลุงบอกว่าราคาขึ้นนะผม
ราคาขึ้นสิบบาท
ผมใจหายแวบเลย ผมนึกว่าขึ้นไปแผงละร้อย <laughs> อ่ะเนี่ยนะ ถูกๆนะฮะแผ่นของแท้ด้วยนะ
อันนี้ล็อตใหม่ไม่แน่ใจครับ
เอ้ยไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ Panasonic นี่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ เป็นเป็นของ Maxell แล้วนะ
เป็นแม็กเซลครับ ครับผม
แต่มันโอเค มันมันแผงโอเคอย่างนี้นะ ลุงไม่แน่ใจว่าผมจะแน่ใจไหม
คือคือเขามันมีสองอันก็คือมันมีอินโดกับ Japan แต่ตัวนี้มันเป็นของ
<laughs> เออ อ่าฮะ
Japan
อ่า โอเค
ครับ แต่เขาการันตีจากผมการันตีที่ส่งให้ผมเขาว่าเขาเป็นของเขาเป็นของแท้ครับ
Japan นะ
แต่ว่าที่ผมเคยซื้อมันจะเป็นอินโด
ตอนนั้น เออพระ
มันก็เลย ก็เลยไม่มั่นใจ
เออ Panasonic ใช้ดี ผมเอาไปใช้เนี่ย โอ้โห ผมใส่ จริงๆผมเอาไปใส่ไฟจักรยาน ตอนไปขี่พวกไฟกระพริบอะ
ครับผม
ตอนไปขี่แต่ผมว่าโอเคเลยนะ
ล็อตนี้มันเป็นของ
เป็น alkaline นะลุงเนาะ
Japan ครับ เป็น Made in Japan
Made in Japan เลย อ่า โอเค นี่นะฮะ ตัวนี้ก็สวยนะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ สี่พันห้าร้อย สเปคแหละ
ตัวนั้นเป็น ไอ ห้า Gen สาม
ไอ ห้า
ไอ ห้า Gen
Gen สาม
ครับการ์ดจอสี่กิกแรมที่สี่กิกครับ
โอเค แรมเท่าไหร่นะ
แรมสี่ครับ
แรมสี่ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยโอ้โห
ครับการ์ดจอ
มีหน้ามันถึง สี่พันห้าร้อย เนาะ นี่นะฮะ มันเป็น ไอ ห้า Gen สาม นะฮะ นี่นะฮะ เข้ามาไม่ถูกนะ เข้ามาลุงอยู่ตรงนี้ประจำนะ ตอนนี้นะ ไม่ย้ายนะ
ไม่ย้ายแล้วครับ
ตอนนั้นลุงอยู่แค่ตรงนี้นะ จริงๆก็แค่ฝั่งตรงข้ามเอง
ครับหมดสัญญาแล้วครับ
หมดสัญญา
ครับ
โอ้ มีหมดสัญญาด้วย มีเครื่องเสียงด้วยเนี่ย เนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋อ ฟังเหรอ
อันนี้อันนี้ของส่วนตัว
อ๋อ ของส่วนตัว แหม ผมก็ทำช่องเครื่องเสียงอยู่ด้วยนะ นึกว่าแหม นึกว่าจะได้รีวิวเครื่องเสียงตั้งหน่อย <laughs> ตอนนี้ อ่ะ
อันนี้ความสุขส่วนตัว
เออ ความสุขส่วนตัวนะ โอเคครับ เนี่ยครับ ขอบคุณมากนะลุง สวัสดีครับ อ่ะ สนใจมาดูนะฮะ นี่โน้ตบุ๊ก เดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้